สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องมันนีกลับมาพบมาพอครับส่องสาวลาวบัาน,นาเชเนลสาวมวยจำปาซักน้องพี่น้องมัหนีสาวมวยสิบห้าพี่นอ้องไปประตูน้ำหรือว่า,าเซ็นทันเวอร์เนาะอยู่กรุงเทพเลยเนาะพี่น้องอยู่ราดสุดำรี ถนะึนาะบอเว่าก็ได้อ่าเพราะว่าเวลายญ่หาเนาะช่วงนี้ก็นั่งรถเม์ไปพี่น้องรถติดติดนางซ้ายหาหนึ่งหาเด้อพี่น้องเด้อสมมยอยู่นครปฐมเนาะถ้าพะยูนนครปฐมสิไปอ่าอนุสาวรีย์ชัยก็นั่งรถซ้ายหาหนึ่งหาเนาะไปือวาหาหาพกอ่บสิข,ขาประตูนามเลยแต่ว่าเมาื่อยทานเนาะเลยน่งซ้ายตัวนี้เลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดอ่อาอนุสาวารีย์ชัย คนหลายหลายพี่น้องอ่าสิบปหาพี่น้องอยู่ซอยหกเนาะเพชรบุรีซอยหกเนาะพี่น้องเพื่อสิไปถาอ่าเข่าดาวเรือไปถาบึงก็จะจูดผู้อยูุ่นาเซนท่านเวอร์ก็มาถาบึงไปพร้อมๆกันมื้อนี่กาคลิปกับอ่านสีเงาในเดอร์พี่น้องเอ้ยกับอะไรอันนี้เนาะจิมาผักเสียงเอาตอนนี้ก็ะหอดแล้วห้องกับนั่งรถต่ออ่าเข่าประตูน้าเนาะแพตตีน้ำตึกระยกพี่น้อง บารรถพ่นผ้า 1, 5, มาอ่าหลรอซื่อเสื้อผาก่อนเนาะซื่อเสื้อผากับเลือกบ่ถือพี่น้องเนวมันหลายโพดมันมาพอบอลได้หลาย <c oughs> ก็เลือกบ่ถือ <c oughs> ตัวได้ก็งามตัวได้กระงามไปเบิดก็เลยจักจังไงก็เลยบได้เสื้อผาซ้าพี่น้อง <c oughs> ได้เสือตัวนึงให้แมย่าแล้วก็มาแวะเบิ่งอันยายเแล้วตามักกล้วยเนาะสร้อยเห็นหมักกล้วยท่านี่ก็เลยขึ้นอยากเราเป็นคนอีสานหลยเนาะพี่น้องแล้วก็ ตามมะกล้วยให้คอืคือจังว่าแบบกระคากะยังย้งยูแล้วตามมะกล้วยก็ได้ฟันปกัปกปกัปกปอกปันตะถือมือนี่เนาะเข้ากระสังกับบ้านเน้อพี่น้องอ่าใส่ถุงสันดอกเอาไปกินอยู่ห้องญาติหรือว่าห้องงาหละเนาะละซาวของบ่าวรถเพนเน้อพี่น้อง ปอดคนลายลีพี่น้องลายตั้งเตะเหึงอันนี้ก็กําลังกาเกียมกินนกกอนอันนี้กอนสีไปเห็ดในห้องกับสร้ามวยกับไรแวตะตลาดน้องพี่น้องแต่ลืมทายเบื้องกอนก็เลยเด็กเขามาหอดแล้วจังทายก็เลยทายเอาป่าให้เบื้องเชพี่น้องผลเต็นเดียวเดยวอย่ตอนนี้ก็กิกนแล้วปเป็นนี่เหยียบหอยกับผ้ากันยางเพื่อสิไปอ่าเซนทันเวอร์ยางบาไวพี่น้องคือเกาแหละนั่งรถบานนี้นั่งแท็กซี่ เขามาหอดถนนอ่าราดชดำรีพคน้ลยปิดถนนเลยเนาะทั้งเส้นปิดถนนเลยพี่น้องเขาจนบออยากได้แต่ว่ากัแย่แย่แย่ไปเลยพี่น้องโดยความทีห้าแบบดื้อแนี่นะเพราะว่าคนอื่นกับแย่คือกันอยากไปเบิ่งคอนเสิร์ตสาหรับสมมอยเองกับมามือนี้ก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ตน้ำโมสัมพี่น้องเพราะว่าอ่าเขาบอได้มันเต็มเนาะอ่ามาเบิ่งจุดประสงค์กับอยากมาเบิ่ง อ่าพี่พี่พี่เพลินนะอ่าญาว่ารอมากเส้ามวยบูู้้เลยอันนักร้องนักร้องกะมาอันไปซื้ออ่าจุดประสงค์ของซสามวยก็คืออยากมาเบิ่งจูดผู้นาะพี่น้องมากับเบ้ารถกับปญาแล้วก็ซสามวยเองสามคนเนาะมนี้ก็ได้สิมาขาวดาวอ่ะเบาเบาและยังหางพี่น้องเอ้ยว่าไรเป็นก็สีเงาเงือกสีดิ่งดิ่งต่เสียงซสามวยเนาะไปเบิ่งภาพบรรยากาศแบบเรียวๆน้ำกันเลยจ้า เขาไปงานคอนเสิร์ตอันนี้โบแมงคางไปคอนเสิร์ตอะไรคนบอกคนบารงทะเบียนค่ะบัจักน้อยนี่และนี่ใหญ่อีกสุโมงไปจุดอ ใอยบูฮูได้หรอภาาอั จะยืนกันอยู่ตรงนี้หน้าเซนทัานรอดูผู้จ้า เส้นง่ามขนาดด้วยครข้ามเลยเพิ่งโอ้ยก่อนคุณดูเสื้อคุณสีเฮ้ยเล้นนี่กระทายหัวไทยแล้ว่ย <laughs> ทายอะไรทายเอาตาบดไปทายอยทางงี้เลยไหทายอาเนี่ย อยูุ่มเนะาะคือเ่าแล้วคนยังบแมนคนไทยแล้วมาหลงม่ยหญิงของบอแมนคนไทยเนาะจะรลองเพลงการ์เนนะพี่ไอันแม่บแมนอบอก